ตัวใหญ่มาก
มัวแต่ไปมองไกลๆค่ะ ฉันอยู่นี่
<laughs>
อันนี้สายลับพมะ
ตัวใหญ่มาก สุดยอดเลย
อุ๊ยใกล้มากพมะ
มีข้างใน มีข้างในถ้ำอีก
มีสองตัว มีสองตัว
ใกล้มาก
ใกล้จริงน่ารักจังอุ้ยหน้าอย่างเท่เลย อันใหญ่เลย อ่ะ ถือไว้นะ อ่ะ เอวา เอาใหม่ลูก เอาใหม่ อันนั้นที่แบบอุ้ย ตัวใหญ่มากเลยค่ะ เอวา สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่สวนสัตว์เปิดเขาประทับช้างจังหวัดราชบุรีนะคะ ที่นี่เข้ามา มีอาหารสัตว์ให้ แต่ว่าแบบไม่ได้จำกัดว่าต้องกี่บาท อยู่ที่เราจะบริจาคใส่ตู้เท่าไหร่ก็ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เรามา3คน
อันนี้เขาจะเป็นแบบว่าเป็น
ใช่ ปันน้ำใจนะ กี่บาทก็ได้
อ่า ใช่
ทำบุญค่ะ
เลย
นี่
ไปกันต่อ
จ๋า โอ้โห ดูตัวแรก นกเงือกค่ะ ดูดิ ใหญ่มาก นกเงือกหัวแรด
มีอยู่ตัวใหญ่มาก
โอ้ จิ๊บจิ๊บโอ้โห แต่ตัวไม่จิ๊บเลยลูก
อยู่ใกล้เราด้วยค่ะ
เฮ้ย
ดูค่ะ
อ๋อระวังนก
อุ้ยตรงนั้นมีนกอะไรด้วยค่ะ
ชอบไหมคะลูก ชอบไหม
ชอบไหมคะ เงา
งู
งง อันนั้นตัวอะไรอ่ะป๊าป๊า
มานี่ตัวอะไรไม่รู้ค่ะ
นกแก๊ก
นกกระเรียนเหรอ เอ้ยไม่ใช่ค่ะ
นี่เหรอ
นก
เฮ้ยแต่ข้างในมีเต่าด้วยเหรอมะ
ข้างในมีเต่าด้วยโอ้โห อยู่กันหลายตัวนี่นะ มีหลายตัวค่ะ มีนกกาบบัว นกกระเรียน นกแก๊ก เต่า <laughs> ช็อก
เห็นอะไรไหม
<laughs> ค่ะแล้วดูน้องเขาเล่นน้องเขาจับงู ขอดูหน่อยได้ไหมคะ อุ้ย อุ้ย <laughs> โชว์ด้วย
กล้าจับไหม หมาจับเลยดิ
โอ้ ยขอจับตรงนี้ครับ อุ้ย อุ้ย มันลื่นอ่ะ มันลื่นอ่ะ
เอามาพาดคอได้ไหม
ไม่ไหว มันลื่นมากเลยอ่ะ โอ้โห งูเหลือม แต่ละตัว โอ้โห
กินอะไรเข้าไป
เหลือมจริง กิน ตัวใหญ่มาก
ไอ้นั่นร้อง นกเงือก
ใช่ไหม
มันเหมือนนก
มันเรียกคู่มัน
อุ๊ยเหมือนมีตัวต่ออีกตัว
เหมือนมีอีกตัวนึงตอบด้วย
อ๋อนั่นไง
แบบว่าพันธุ์เดียวกันอะนะ
ใช่ เพราะว่าตัวนู้นที่อยู่ริมนู้นก็ตอบกลับ
มีสามตัว
อันนี้คือ
ส่งซิกส่งซิก
นี่คือเป็นเสียงที่แบบว่าเรียกหาแบบพวกกันอะไรอย่างงี้ไหม
<laughs> ใช่พันธุ์เดียวกัน เสือดาว
อืม
<laughs> อุ้ยเสือดาวจริง
อันนี้อะไรมะ
เสือดาว
พี่ว่าที่นี่เขาใกล้ชิดเหมือนกันนะ
เนี่ย
อืมใช่ เสือดาวหลับอยู่ลูก ตรงนั้นก็มีนะ
น้องจริงเหรออันนี้ไม่ใช่น้องแล้วมั้งไอ้วะ
อ๋อ
<laughs> มัน
เสือลายเมฆ
เสือลายเมฆ
อ๋อชื่อเหรอชื่ออ๋อเหมือนกัน
อยู่นู่นอยู่นู่นค่ะ
นู่นนู่นเขาอยู่นู่น
เฮ้ยตัวนี้เหมือนแมวเลยอ่ะ
เขาอยู่ไกลๆนู่นน่ะ
เฮ้ยนอนอยู่ โอ้โหอันนี้นกยูงถ้ากางหางน่าจะสวยมาก
อันนี้ตัวผู้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตัวผู้มีหางยาว
เห็นไหม
นก ใช่ไหมคะลูก นก
โหตัวผู้หนึ่ง มีตัวเมียสามตัวเลยค่ะ อันนี้
<laughs>
เจ้าชูมาก <laughs> แล้วใบที่เราเอามาให้ใครกินอ่ะ
อืมยังไม่รู้อ่ะ <laughs> กอดไว้อยู่เนี่ยกอดเป็นช่อดอกไม้เลย
ไอ้วะตื่นเต้นไหมเนี่ยลูก
เอ้ยว่าอยู่นี่
สถานที่ตรงนี้คือติดเขานะ
ใช่เป็นสวนสัตว์เปิดนะคะอู้
ตัวอะไรนอนน่ะ
เฮ้ย
หมี
มีเหรอ
เดี๋ยว
เดี๋ยวขออ่านก่อน อุ้ยหลายตัว
มาอันนี้อะไรคะมา
ตัวอะไรคะเอวา
หมี
หมี
อันนี้คืออะไรคะ
หมี หมีขอค่ะ ตัวใหญ่มาก
ขนฟูมาก
จ๋า
ตัวใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่มาก <laughs> จ๋าจ้ะ
ไอ้วาก็เรียกหมามาไม่หยุดเลยเหรอ
อืม ข้างรักหมามา เอามา
อยากจับ
มาให้ถือมาให้ถือ
อยากถือเหรอ จะถือใช่ไหมคะลูก อ่า
อันนี้ตัวอะไรคะอุ้ย
ตัวอะไรไม่รู้
แมวเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะแมวที่เป็นแมวพันธุ์ใหญ่เหมือนเสืออะ เซอร์เคิลหรืออะไรสักอย่างปะ
อะไรเซอร์วันเคิลอะไรสักอย่างปะ
อุ้ยแต่ว่าน้องแบบอย่างเท่อะ
นี่ไง สวยเนอะ
<laughs>
แต่แบบในกล้องอาจจะเห็นไม่ชัด
ไก่
ฟ้าเหรอ
ไก่ที่
ไก่
ข้างบนเหมือนนกยูง
ไก่อะไรอ่ะ <laughs>
ไม่รู้อะไร
เป็นเหมือนกรงเปิดอะ ก็คือเขาจะกั้นไว้ติดกับเขาเลย
เสือป่ะมะ
ตัวใหญ่มาก ถ้าเราโชคดีเราก็จะได้เจอเสือตรงนี้นี่แหละค่ะแต่ถ้ามันน้องไม่ได้นอนตรงนี้น้องก็จะไปแอบนอนตามต้นไม้ ตามอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นกรงเปิดเลย
อืม
เห็นอะไรไหม
ก็คือ
อุ้ยอยู่ตรงนี้
เฮ้ยเดี๋ยว
<laughs> เดินผ่านมาเมื่อกี้ ตัวใหญ่มาก
มัวแต่ไปมองไกลๆค่ะฉันอยู่นี่อันนี้สายลับป่ะมะ
<laughs> ตัวใหญ่มาก
ใหญ่จริง
ดูอุ้งเท้าน้องดิ
คือหมายถึงว่า ที่นี่เขาเหมือนเขาก็กั้นไม่ให้เสือขึ้นเขาเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ใช่กั้นไว้
แต่จะมีพื้นที่ให้แบบไม่เครียดเนาะ
ให้วิ่งเล่นให้อะไรได้
อันนี้อะไรอะคะ
อันนี้หมีค่ะหมี
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยตกใจ
ตกใจจริงเดี๋ยวก่อน
ไม่คิดไม่คิดไม่คิดว่าจะอยู่ตรงนี้
เดี๋ยว
โอ้ อุ้ยน้องหมี สุดยอดเลย
อุ้ย
ใกล้มากมา
มีข้าง ในถ้ำอีก
มีสองตัวมีสองตัว
ใกล้มาก
ใกล้จริง
เอวาให้เขาลูกเอวาให้เขา
เฮ้ย เขาจะกินไหมนะ
อ่ะไหน
เฮ้ยเขากินสัตว์ไม่ใช่เหรอ
อ่ะ อ่ะ
เขากินผลไม้นี่ไง
อ๋อจริงเหรอคะ
หมี โอ้ยอีกนิดนึงลูกอีกนิดนึง
อ้ำพี่ว่าเดี๋ยวพี่ให้ก็ได้
<laughs>
อ้ำอุ้มเอวาดีๆนะ
โอ้ยเนี่ยลูกได้ไหม เออ
ช่วยกันหน่อยน้อง
เอ้ ย
สุดปลายมือยัง
สุดแขน
โอ้ดูเขาเดินดิตัวใหญ่จริง
โอ้ ใหญ่มาก
แต่ดูเขาเข้ากับคนได้ง่ายนะเขาน่าจะชินแล้ว
น่ารักดีเนาะ
บ้านใหญ่
ใหญ่
และ
อยู่ไหมจ๊ะ
มาก
ตัวนี้หน้าคล้ายตัวไหน
โอ้โหมีสองตัว
มีชื่อภูกระดึงกับกันเอง อันนี้
ตัวเมียนะคะเนี่ยทั้งคู่
น่าจะกันเองวะ
ไปแล้วเขาไปพักแล้วปะ
ไปแล้วค่ะ
น้องลงบอกบ๊าย
บายเอ้าบาย
เอ้ยบ๊ายบาย
บาย
<laughs> ชอบไหมคะลูก
ชอบ
ชอบโอเค
ชอบ ชอบจริงใช่ไหมเนี่ย
โอเค
อันนี้อะไรคะอุ้ยลิง ลิงจิ๋วจิ๋ว
มาโมเสส
อุ้ย
นี่หมาตัวนี้อ่ะอย่างเท่เลย
ลิงทามารีนหัวสิงโตทอง
จริงๆเหมือนสิงโตจริงนะ
อันนี้ที่เก็บตัวแล้วกิ้งปะ
ไหนแล้ววะ นี่ไงมาแล้ว
นี่ น่ารักจังอุ้ยหน้าอย่างเท่เลย
เฮ้ยผมว่า
หืม
น้องเหมือนซุนหงอคงเลยอ่ะ
อุ้ยน่ารักอ่ะดูตัวนี้ดิ
อุ้ยอันนี้มาโมเสสป่ะ นี่ไงน่ารัก
น่าจะใช่ค่ะ <laughs> นี่ตัวนี้เล็กมากเหมือนกระรอกเลยอ่ะ
น่ารักอ่ะ อยากให้อาหารเขาอ่ะ
เขาจะกินอะไรอ่ะ อ่ะตัวนี้นี่ตัวนี้ดีไหมตัวเล็กๆเนี่ย
ตอนนี้เขากินอะไรอ่ะ
เขากินจิ้งหรีดกับหนอนค่ะแต่ว่า
แล้วเราเลือกหนอน
เราเลือกจิ้งหรีดค่ะหนอนมันยังเป็นๆนี่เอวา ว้าย
โอ้ยน้องเอาไปยังอ่ะ
โอ้ยหล่น
หล่นไปละ
หล่นไปแล้วน่ะอยู่ที่ดิน
เอา
ไม่
เอาตัวนี้อุ้ยตัวนี้ดิ
เฮ้ยตัวนี้ย้อมผมมาหน้าด้วย
<laughs>
ระวัง
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ระวังคว้า
เอาคว้า
เอ้ย เอ้ยน่ารักจัง
อ่า
โอ้ยเขาก็คว้าแบบมีมารยาทอยู่
นี่ไงที่เจ๊บอกว่าเหมือน
มาแล้วเจ้าสิงโตทอง
ตัวนี้ด้วย เอาตัวนี้ด้วยดีกว่า
สิงโตทอง
ทามารี
อ๋อ
ชอบอ่ะ
โอ้ยหยิบเองเลยเหรอ
ชอบตัวนี้อ่ะ
กรอบ
ตัวนี้เท่มากเลยอ่ะ
กรอบเชียว
<laughs> น่ารักจัง
อันนี้โรดี้มามูสิ
เฮ้ยอันนี้ มานี่อะไรอ่ะ
ตัวที่มาโมเสสเป็นลิงต่างประเทศ
ให้น้องหน่อยน้องมาไกล
นี่ค่ะ
น้องมาไกล
เอามือมาเลย อุ้ยน่ารักจัง ตัวเล็กอะ
มันเป็นแบบว่าเราไม่เคยเห็นตัวแบบนี้
ตัวนี้
โอเค
นี่อันนี้ลิงกระรอก
ไอตัวนี้เหมือนเราเห็นบ่อยนะ
ลิงกระรอก แต่ดูขนนิ่มอะ
เขาเรียกว่าทรงรองหวีอะ แต่ว่าน้องตัด
<laughs>
skinhead ตลอดเลยแบบนี้
โอ้ยน่ารักจัง นี่ยำยำยำ
งำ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 
อ่ะ
ไอ้ว่าตัวอะไรคะลูก
ลิง
ตัวอะไรนะ
ลิง
ยิง
ลิง
เอาขึ้นหน่อย
โอ้ย
ไอ้ว่าเหมือนจะหลับเลย
ตาตีเลย
เอาไว้คะ
ไม่รู้เลยค่ะ ไม่ค่ะเอ้ยอันนี้นี่นี่กินไหมลูก
เฮ้ยแต่ไม่ค่อยเห็นเต่าแบบนี้เนาะ ตัวนี้เจอแต่ซู
ใช่ เดี๋ยวนี้คนฮิตเลี้ยงซูคาต้ากัน
อืม
เฮ้ยแต่ว่าเต่าเนี่ยไม่ได้เดินช้านะ เราไปฟังนิทานอุ้ยน้องหดหดเข้ากระโดง
มันเลยกรวด ไปกันต่อน้องไม่กินหรอมะ
โอเคค่ะวางไว้ให้น้อง
ได้ได้
อุ้ย อันนี้คือลีเมอร์เหรอ อุ้ยหางน่ารักจัง
เฮ้ย น่ารักอ่ะ
อุ้ยน่ารักจังดูตัวนี้นั่งดิ หางมันคล้ายๆแรคคูนเลยอ่ะ หางลายๆเหมือนกันลิงหางแดงค่ะ
น่ารักเนาะ
โอ้ย ไปดูหน้าน้องดิ
เฮ้ยจมูกเขาสีเหลืองค่ะ
จมูกเขามีสี
หางสีแดง
หางสีแดง จมูกสีเหลือง
มานี่ตัวอะไรอ่ะ
น้องวา อันนี้ตัวอะไรไม่รู้อ่ะ prairie dog เหรอคะ
ดูดิ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เออเขาพยายามเอาไอ้นี่ยัดเข้า <laughs> โพรง ไป
ไอ้วาชอบไหมจ๊ะลูก
ไตรงนี้เป็นกวางไอ้วาให้กวางกันดีกว่า มาฉีมาจีมา ต้องมาใกล้ๆลูก <laughs> นี่ไงกวางอยู่ตรงนี้
ไม่ใกล้
อ่ะยืนดีๆนะแหย่เข้ารูดิ เนี่ยข้างบนก็ได้ <laughs>
เอาสิเอานี้ก่อนแม่ จะมาเอาที่มือ
เฮ้ยอ่ะเอาอันนี้อ่ะอันนี้ อันใหญ่ อันใหญ่เลยอ่ะถือไว้นะ อุ้ย กวางผาเป็นสีนี้เหรอ ดูดิมีสองตัวเลยนะ
นิ่งมาก
<laughs> อุ้ยน้องนิ่งเวอร์ อุ้มเหรอคะ
ทำอุ้มเลย
อะไรมาอุ้มกัน
เพราะว่าเขาปีนหน้าผาได้หรือเปล่ามะ
กวางผา หรือว่าเขาอยู่แถวผา <laughs> นี่ค่ะ เก้งธรรมดา อ๋อ แต่ว่าหน้าตาเขาก็จะต่างจากกวางอยู่นะ เนอะ
โคตรถูกเลยค่ะมามะ
เออหน้าน้องจะแบบ เหมือนแต่งหน้าแบบเฉียวๆหน่อย
มีเก้งธรรมดา มีเก้งพิเศษไหม
<laughs> อันนี้เก้งธรรมดา <laughs> อะไรอ่ะ อุ้ย อันนี้คือเลียงผาเหรอ
เอาให้น้องหน่อยอ้ำ นี่ไงน้องมารอแล้ว
อุ้ยนี่นี่นี่
ตรงนี้ไงลูก
ต้องแหย่รูเข้าไป
เอาขึ้นได้ไหม
น้องกินอยู่นะเนี่ย <laughs>
ไม่ใช่อันนั้นนะอันนี้ ไม่เคยใกล้ขนาดนี้เลยอ่ะ
ใกล้จริง
เปิดประสบการณ์มาก
โอ้ มีเขาด้วย
เอวาชอบไหมคะ โอ้ชอบพัดลมมากกว่า
<laughs> ร้อนค่ะ น้องวายเดินมาเร็วค่ะ
มาม่านี่อะไรอ่ะ
อันนี้น่าจะกวางนะคะ มีป้ายอ่ะ ลองดูป้ายสิ
หูใหญ่มาก
อ๋อ ไม่ใช่ คือ ละมั่ง
อ๋อ
ละมั่งหูใหญ่กว่ากวาง
มาม่าแล้วนั่นหัวน้องเป็นอะไรอ่ะ
อ๋อ น่าจะเป็นเขาค่ะ ไก่งวงเหรอ
มาม่าคะ
ไก่งวงเหรอ
คล้ายเลยอ่ะเพราะว่าเหมือนหัวกับหงอนคล้ายๆที่เราเห็น
แต่ปกติเราจะเจอไก่งวงที่เป็นสีแบบขาวๆเนาะ
แต่ว่าขนนะดิ ใช่ ยังไงก็ตามแต่หงอนน้องน่ากลัวเนาะ
ใช่
เอวาไปเร็ว
หู เม่น เม่นใหญ่ แผงคอยาว ยาวจริง ตัวใหญ่มาก <laughs> ปกติเจอแต่เม่นแคะ ตัวใหญ่มาก
น่ากลัวนะ
ที่เห็นในการ์ตูนอะที่มันสลัดขนอะ <laughs> แต่จริงๆมันคงไม่สลัดหรอกมั้ง หูแพะ แพะตัวใหญ่เลยเอวา มาเดี๋ยวมาอุ้ม มาอุ้มจะได้ป้อนมันได้ มันตัวสูง <laughs>
แรงนะ
อุ้ย อุ้ย น้องดึงไปแล้ว
ให้อีกไหมวะ
อ่ะเอวาเอาใหม่ลูกเอาใหม่อันนั้นทิ้งไปอุ้ย ทิ้งไป
อุ้ย น้องโดนขวิด อุ้ยเจ็บไหมน่ะ ให้เขาหน่อยออกมาให้เขาใหม่หน่อย
อุ้ย เอาเอวาให้เขาหน่อย
อ่ะไอ้วะ
อ่ะเอวา
เขาโดนขวิดค่ะ
อ่ะมาม่าให้เอง นี่ลูก
สงสารเขา
เฮ้ยมาเอาอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้ โอ้ตัวนี้อ่ะ
อย่าใจร้ายสิ อุ้ยมาไปดีกว่า
โอ้น่ากลัว
ผิดอ่ะ
โอ้
ไปดีกว่า
นี่
นี่อะไรฮะ
นกกระจอกเทศค่ะ ว้าย
โว้ย
เสียวอ่ะเพราะว่าคอมันยาว
ทุกขนเขาดิขนเขาก็เยอะนะ
ใช่ ตัวอะไรคะเอวา จอกเทศ <laughs>
เอวาตัวอะไรจ๊ะ
ไอใบเนี่ยมันเข้าจมูกมา
อันนี้คือ
อีกัวน่าค่ะ
คุณไหม
<laughs> รอบที่แล้วเราไป
มาลายฟาร์ม
มาลัยฟาร์มเจอเยอะมาก ขนลุกอ่ะ มีหมาจิ้งจอกด้วยค่ะ ดูดิหมาจิ้งจอก3ตัว
อยู่ข้างใน
ใช่ <laughs>
ถ้าใครมองดีๆจะเห็นอะไรอ่ะ
อ๋อมีน้อง <laughs> ตัวเงินตัวทองอยู่ข้างในตัวเล็กๆด้วย ในกล้องไม่เห็นแน่เลยอ่ะ <laughs> เป็นสายลับเหรอ ไปดูดิ
อยู่ใกล้มากเลยเนาะ
เนียนเวอร์
ไปเอวาไปกันต่อ
อะไรอ่ะ
นี่อะไรอ่ะ
ลิงค่ะลิง โลเอส <laughs> เป็นตัวสีดำ มีเครา
มีลิงหลายประเภทเหมือนกันนะมาม่า
ลิงเยอะมากมีลิงต่างประเทศด้วยไงเขาติดป้ายไว้ ไปหลบแดดหลบแดดกันค่ะ
ร้อนไหมคะ ตัวนี้คือ
ตัวนี้มาล่าจำชื่อได้แล้ว มาล่ามาล่า
เจอบ่อย
<laughs> อูด อูด
ไม่ใช่อ้ำค่ะ
จะเอาอาหารไง อูด อูด
โอ้ยตัวใหญ่มาก
ใหญ่
นี่ปกติเราเจออูฐมันจะตัวผอมๆนะ
ที่นี่อ้วนมาก
อันนี้อ้วนมากเลย
สัตว์ที่นี่ตัวอ้วนทุกตัว
อ้วนจริงค่ะตัวใหญ่มากแล้วน้องเคี้ยวอะไรก็ไม่รู้อ๋อใบไม้นี่เราก็มี
แต่ว่าเขาอะกั้นไว้ไม่ให้เข้าไปข้างในเราเลยไม่รู้ว่าอูดอูด <laughs> เลยไม่รู้ว่าป้อนยังไงดีต้องให้น้องยื่นหัวมา อ๋อไปตัวใกล้ๆดีกว่าปะ
ลองดูลองดูลองดู
เคี้ยวยังไม่เสร็จ
เจ้าอูฐ เดินไปไหนเนี่ย
ไอตัวนี้มันเคี้ยวไม่เสร็จเลยอะ
<laughs> โอ้ย อูฐ ตัวใหญ่มากเลยค่ะเอวา อย่าเข้าไปใกล้นะ เอวา <laughs> มันตัวใหญ่มาก
ใหญ่จริง
เหมาหมด เอา
มาม่า
อะไรคะเนี่ย
ดูที่มันเหมือนกรงสัตว์ปีกอะค่ะ
นก
เยอะมากใช่ตามชื่อเลยอะ
เฮ้ยนกขุนแผนเป็นยังไง อ๋อมีหลายตัว
นกขุนแผนเหรอ นกขุนแผนต้องเจ้าชู้ไหม
น่าจะเจ้าชู้นะคะ
นกขุนแผนเจ้าชู้ถ้ามาที่นี่ก็แนะนำอาจจะพกหมวกมาหน่อยนะ
ใช่ แต่สวนสัตว์ทุกที่ก็ควรจะพกหมวกมา และพัดลม
ไปกันต่อ
ไก่ฟ้าสีทอง สีสวยมาก มีหลายสี
ดูผมน้อง
เออ เซ็ตผมด้วยนะ ผมทองอ่ะ ผมทองอ่ะ
น่าจะหาตัวได้ยาก
ใช่ อุ้ยนี่ตัวอะไรอะพี่
ฮะ
ลักษณะคล้ายกวางแต่ไม่รู้ว่าตัวอะไรตัวใหญ่มาก
นี่ขนเขายังหาตัวนั้นอยู่นะ
นี่ตัวนู้นมีเขาด้วย
ต้อง
นกกระรางหัวงอก เออ หัวงอกจริง
เออ
ผมขาวเลย
<laughs>
ตัวที่พื้นน่ะวิ่งก็
สัตว์เยอะนะมาเนี่ย
สัตว์เยอะดีค่ะ มีบรรดากวาง ละมั่ง ละอง เลียงผาเยอะดีอะ ปกติเราก็จะเจอแค่กวาง
แนะนำอยู่นะ
กวางดาว เมื่อกี้ที่ตัวใหญ่ๆอ่ะ มันคือกวางป่าหรือกวางม้า ก็กวางป่าอยู่นะ ใหญ่มาก
ใหญ่จริงอะ
ใหญ่เป็นแบบ
ใหญ่กว่าม้าแคะอีก
ใช่ ใหญ่กว่า 5-6 เท่าของกวางปกติที่เราเห็นเลยอ่ะ
นี่คือทั้งหมดนะ
นี่คือทั้งหมดของสวนสัตว์เปิดเขาประทับช้างจังหวัดราชบุรีค่ะ แวะมาเที่ยวกันได้นะ ไม่เสียค่าเข้า แล้วก็อาหารอ่ะ อยากจะใส่เท่าไหร่ก็ได้ 20 30 40 เป็นค่าทนุบำรุงรักษา เอวาไปก่อนนะ เอาเอวากินน้ำ <laughs> กด like กด subscribe ให้เอวาด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เอวาด้วยนะ
จุ๊บพี่ๆกันหน่อย
จุ๊บ